เอาสบายดีพี่น้องป่องปลายเบอร์สุผู้สุคนเนาะพอกันครับน้องนัดพวันที่เกตพี่น้องพอวันไม่น้อย <coughs> คลิปนี้ก็บ่หยังพี่น้องเข้าครัวคือเก่าสบายดีตอนเช้า
มันบ่ค่อยแจ้งนะ
อันนี้ก็ เครื่องปรุงพี่น้อง นี่ พริก สิงไข่ใบมะกรูด แล้วก็ใบแมงลักพี่น้องพออีตูล่ะแล้วก็ต้นหอม พอหวานกะสิมา แกงผำพี่น้อง พี่น้องก็สิหูเนาะแกงผำเนาะ <coughs> แม่น้อยมันซื้อมาล้นเติบเลยใส่ตู้เย็นไว้ เนี่ย ผำใส่บักหอยพี่น้อง นี่ หอยนี่เป็นหอยทรายพี่น้องเอ้ย นี่ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหรอกมันไปบ้านๆเฮามีปลาแดกแป้งนัวนะพี่น้องเอ้ย อืมมาโอเคข้างหม้อนำเลยบัดนี้ นี่ผำพี่น้อง <coughs> ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังผำคือกันบ่อืมนี่ แกงผำ โอเค แล้วก็มีเมนู ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แม่น้อยเพิ่นมักสุดใจเลยไข่มดแดงนี่เฮ็ดหยังกินนี่
สุปสุปไข่มดแดงพี่น้อง
สิซุปก้อยก้อยไข่มดแดงพี่น้องนะ นี่ปลาไข่มดซื้อเท่าไหร่นี่
สิบห้าพันสี่อันนั้นห้าสิบบาทนะ
สิบห้าพัน แม่นบ่เบิ่งซิมเบิ่งฮะ
ยังบ่ทันล่างนะ
อืม พี่น้อง ไข่มดแดงงามๆเนาะ เออมันเนาะ
งาม
แม่น้อยเพิ่นสิก้อย
มัน
พอวันก็สิแกงผำ โอเคเอาข้างหม้อแล้วเครื่องปรุงลงพี่น้อง
สองเมตร
อ่าชิงไก่ใบขี้หูด เอาปรุงเครื่องเลยพี่น้องผงนัวใส่ เอาใส่ผงนัวเอาตองปลาแดกใส่พี่น้อง ปลาแดกเลยพี่น้องเนี่ย บ่ค่อยเห็นเนาะ ใส่ปลาแดกปรุงเครื่องแล้วจะเอาผำลงพี่น้อง เอาผำกับหอยลง ปลาแดกเขาตองใส่กระซ้อน น้ำเดือดเอาหมูหอยลงก่อนพี่น้องเลย เนี่ย มาหอยลงนะเอาผำลงพี่น้อง ผำเฮาล้างพี่น้องเฮาสอดเอาพี่น้องเอากระซ้อน เอากระซ้อนสอดเนาะ นี่ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ ให้เสด็จน้ำ แล้วลงมาใส่หม้อพี่น้อง นี่ อ่าตัว ผมเคยกินแต่ยังน้อยๆพ่อแม่พากินพี่น้องเป็นสิบปีแล้วบ่ได้กินเนี่ย สาธุ ต้มเบิดเลยพี่น้องเอ้ยแบ่งให้เพื่อนหลังนั้นเนี่ย เอาต้มปลามันเดือดพี่น้อง กาว่ามันสุกแล้วจะเอาหอมลงพี่น้อง ขาดไปเลยก็พออีตูพี่น้องใบแมงลัก ต้นหอมสุกได้ ผัก
ผักลงเลยเลยจ้ะพี่น้อง
นางตูลงพี่น้อง อื้อหือ
หอมพัมบ่เนี่ย
หอมผำแกงผำพี่น้อง
อืมแกงพัมเรียบร้อยมันไปสุกไข่มดแดง
มาไป ก้อย ไข่มดแดงต่อ
จ้ะ
มาลาบนี่พี่น้อง หอมลาบ ไข่มดแดง
ผงนัว
พอแล้ว
บ่ใส่หลายได้อผงนัว พริกป่นนะพี่น้องเด้อ
เอาพริกป่น ข้าวคั่วเด้อ
ได้ข้าวคั่วกะ
อืม เอาข้าวคั่วลงบาดนี้
ป่นคือน้ำปลาแดกเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม พอเนาะบวงเดียวนะ
บ่วงเดียวพอดีเลย
อืม ปลาก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
ซุปไข่มดแดงก้อยไข่มดแดงก็ได้
ผักแก้มสลัดพี่น้อง
สะเดาขาดบ่ได้
สะเดา อืม เอาหอมลาบลง
อ้าวซิมก่อนนะมันงอนจาง
เอาชิมเบิ่งฮะ
เข้ากันแล้วบ่
ได้แล้ว เป็นไง
อืม
มังนาวบ่ใส่บ่
เฮ้ย
หือ มาหอมบัวลงใส่พี่น้องก่อนนะ
ลงเลย คนโอ้ย
ก้อยไข่มดแดงพี่น้อง
หอมหอมพี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่วหอมพริกป่น หอมผักหอมรวม ก้อยไข่มดแดง เมนู สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้อง
สบายเด้อสบายดีเด้อพี่น้องมาห่วมพาเข้านะแม่น้อยมื้อนี้
มื้อนี้ก็สาวนอม ห้องสาวนอมมากินข้าวเช้านำจ้ะพี่น้อง บ่ได้พ้อหน้ากันดนกินข้าวร่วมกันแน่
แม่นพี่น้อง อันแดดก็ออกงามงาม
อืม
สบายดีพี่น้องมา
ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
สุปไข่มดแดงกับอ่อมผำ
ซุปไข่มดแดง
เอาไป
กินกองสั้นสูงนะพี่น้องมาเนี่ย
อืมกกใหม่เนาะ
อืม
ผักกับกับมันแซ่บเนาะ
อืมอืม
ผำ
เผ็ดโดยใจขนาดเอาเผ็ดเพิ่นคักอืม
เผ็ดบ่
เพิ่นบ่ได้กัดบักเผ็ดเลย
ใส่น้อยเดียวเอง มันต้องกัดมัน
โอ้คักเนาะเผ็ดเพิ่นนี่เนาะ
อืม
เผ็ดคัก
เสียบแล้วก็มา ปิ้งให้ตัดตำเผ็ดใหม่ๆมันนั่นก็
อืม เออหอมไหม
อืม แล้วจะตำ
ผักบ่อยู่ซื่อๆพี่น้องแซ่บ
หืม ได้มากินแข่งมา หอยชาวนอกมาผ่าเลย
เพิ่นบ่ทับก้น บ่แพงกำลังทับก้นอยู่อยู่เนี่ย
หอยใส่หรอเนาะ
อืม
วันว่าอันมันนำบทับคนก็ได้ว่ะ
เขาทับก้นแล้วเขาจูบนี่ครับ
อืมมันทั้งเข่ากับพำเลยเนาะ
อืมอืม
พำเป็นสีเขียวๆนะเคยกินบ่จ้ะพี่น้อง
ครับนะ
คอมเมนต์มาได้จ้าพอได้เคยกินบ่เคยกิน
ออมหำ
เนาะ
เคยกินอยู่เนาะอยู่ไทยยังหลายพอทำ
บ่
อืม
คนของเรา
คนไทยอีสานละสิฮุออมผำ
คนไทยให้เขาบ่ฮู้นะ
อืม
อืม
คนไทยให้เราบ่ฮู้ออมผำ
อืม ข้าวเช้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ รีบกินได้อืมมื้อนี้วันศุกร์วันลาภนะ
อืมแม่นแหละ
<laughs>
ลืม
เป็นสุวันดับ
วันศุกร์วันลาภไหม <laughs> ก็วันหัวขวัญแม่น้อยว่าเลย
มื้อนี้มีมีบนมีล่างเลยมื้อนี้
มีบนมีล่างในวันนี้ <laughs> ใครได้หวยดีกัน
มีบ่ต้นมักลิ้นไม้สาวน้อย
หึ
ต้นมักลิ้นไม้มีบ่แถวนี้
อันเด้มี
ไป
เนาะ
เราเฮ็ดเป็นได้เคยถือกี่เออ
เออ ไป
คือบ่จะขึ้นนี่
ให้ตอนเช้าบ่ให้ตอนเช้ามาแล้วตอนเที่ยงยังว่าเฮาไปเบิ่ง
ใช่ยังแน่คันหา
อันห้าแล้วก็ ทุอันคันห้า
เฮ็ดเล่นได้เฮ็ดเล่นบ่แม่นแนวเฮ็ดเล่นได้นี่
บ่แม่นแล้วก็จุดธูป
อืม
จุดธูปแล้วก็เฮาก็ทากทากแล้วเฮาก็ขอเพิ่นบัดนี้
อืม
ขอเพิ่นเฮาก็บ่นไว้ว่าเฮาจะเอาหยังให้เพิ่นกิน
เออนั่นบ่
อืม
ข้อยยังบ่ได้บนขอเพิ่น
เฮาก็บ่นไว้แล้วน้ำส้มน้ำหวานบ่
อืม
ว่าซี่แหละ
เอาหัวหน้าบ่จะไม่อันอันอันพวกไม้ไงก็ได้
ผมมาง่ายก็ได้ ผักบ่เกินมักอยู่ไม้ครอบครัวเฮาเฮามักอยู่มักอยู่ไม้
นั่งเล่นผ้าเนาะ
อืม
สาวสาสาวลือคือเพิ่นว่าเนาะ
อืม เฮาอยู่ไทยเฮาเอาอยู่เลยแต่กี้
อืม เนาะ
อืม
ได้บ่แหละ
ได้คู่คู่บ้า
แล้วแต่บุญวาสนาแม่นบ่เพิ่นอยากให้เพิ่นก็ให้เนาะ
แล้วแต่บุญอืมเพิ่นบอก อืม เบิ่งบางเทื่อก็บ่คือเดียวแล้วเฮาก็มาบอกเดียว
พอดีเถื่อนเลย
อืมไหม
ห้าร้อยกีบนี่
อืมเฮาจะกิน
สองบาท ฮอดบ่สองบาท
อยู่ต้นเพิ่นก็บ่อึดได้พี่น้องเอ้ย
มีหักมันขม
โอ้บ่แซ่บเนาะ
ต้นนี่มันมันมันแซ่บ มันคือกันได พวกเล่นกันกระเดา อาหารลาวๆเฮาเนาะ
แม่นเนาะ
พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ส่วนหลายพวกเขาเจ้าอยู่ต่างประเทศเพิ่นเลยบ่ได้กินแนวนี้
อืมอยากแล้วเนาะเคยต้นเขาเนาะ
อืม อืม ตั้งแต่ช่วงนี้โควิดห้ามออกไปกินแล้ว
แต่เราเขามีขายอยู่คือส่วนว่า
อืมหักแพง
แพง
หักบ่แซ่บ
มันบ่สดเนาะ
บ่สด <laughs> คือบ้านเฮา
อืมลวกมา
เก็บมันจากต้นมาผัดลวกโลดบ้านเฮา
มันสดๆเนาะ
อืม
เฮาบ่มีขมเนาะกินสะเดาเดี๋ยวนี้
อืม
เฒ่าแห้งแล้วมั้งน่ะ
แต่กี้เจ้าคมบ่
โอ้ยกินบ่ได้เด้อขม
มาเลยมาเลย
มามามา
มาเด้อมาเด้อ
มาแพน
มาแม่แพน มาแล้ววะ
ไปทางเอาแกงหอย
แล้วเหรอบ่แกงหอย
ฮะไปเฮาเลย
อืมก็เป็นคนแกงเขาแกงแซ่บแล้ว
อืม
อืมทำมาก่อน
มาแล้วเอาให้มา
ตั้งมาแพนก่อนเด้อ
เพิ่น
สบายดีพี่น้อง
นะ
โอ้ลุงไก่สอนเอามาให้บ่
ลุงสอนน้ำหาย
<laughs> แม่ก็ไม่รู้กระถอนกับบ้านแล้วคนเอา
โอ้ลุงไก่ ลุง
บ่ได้ได้ลงเลย
เอาบวงมาประคันเลย
อืม
ลุงไก่สอนดีๆเนาะเอาเอามาให้กิน
ขออนุญาตพี่น้อง
บอกกุ้งกับเมื่อนพี่น้องเอ้ย
เห็น เห็นก้อยไข่มดแดงมันก็น้ำลายไหลดูแลพี่น้อง
อืม
ลองก่อนพี่น้อง เอาคำใหญ่เลยอิ่มไว
แซ่บ
ทางนี้ก็อ้อมหอยทางนั้นก็
อืม
เอ้า
อันนี้ก็ชื่ออ้อมหอย
อ้อมหอยคือกันเด้อจ้าพี่น้อง
อันนี้อ้อมหอยใช้พัมเหมือนค่ะ
ร้อยเลย
แซ่บบ่ไข่มดแดงสุกฮะ
เอาปลาไว้จากมือหนึ่งพอดีทำเนี่ย
ทำเราเนาะ
อืมแห้งแซ่บ
สี่มื้อละ
แซ่บเสยพี่น้อง
อืมคือบ่เน่าอะสายสี่มือเลย
เขาจะไปเย็น
ไป
อืม
ชุบไข่มดแซ่บบ่
อืมครับครับ
เนาะ ไปบ่มีหางกระยานั่น
เสียตายเบาเรื่องเหรอวะ
อืม
เสียตายเบาเรื่อง
เบาท่ามาเด้อเบาท่าเด้อ
ไผบอก
ซีเฮา
เอฟซีเพิ่ม
อืม
เคยดิ้นครับเด้สองเบาท่า
ส่งบ่ทา
เบาท่าแซ่บเสย
คนลาวหรือคนไทยเรา
คนไทยคนคน อุดร
มาเด้อสาวเหนือเด้อ
อุดร ด่านด่านเปิดให้ทำลิ้นมานอนนะ
เบิร์ดผู้สื่อข่าวมาหาด้านเปิด
สาวเหนือหยัง สาวเหนือละลาบบ่
อืมสาวเหนือ
อืม
อันนั้นสาวเหนืออัน
มันก็เออเนาะ
อันหยังพาแซ่บสาวเหนือพาแซ่บ
อืม
มันบอก
ว่าไม่น้องไหม
ตายไปได้ด้วยเนาะ กินความแซ่บพี่น้องเลย
แซ่บ
อืม
คักเลยพี่น้อย
แซ่บครับแล้ว
อืม
กินมันอิ่มแล้ว
แซ่บเบิด
อืมทำมัน
อิ่มแล้วมาเห็ดกับข้าวของหุ่นต่อเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรื่องอะไรทำเนี่ย
ผักบ่
อืม
คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง
ลาลาไม่เท่าพอหางหางของกินนี่ลาละ
น้องนัทพ่อหวันแม่น้อยฝากช่องน้องนัท ที เค เอส น้องนิว ที เค เอส พ่อหวัน ที เค เอส นะจ้า
ขอบใจหลายพี่น้อง
จ้า
บ่แฟนพาเพลินบ่แฟนสาวนุกจะเป็นนะจ้าบ๊ายบายพี่น้อง
สาวน้องพาแซ่บเด้อพี่น้อง
บ๊าย
บ๊ายบ
บ๊ายบา
บาย
าย
ย
เอาคนจะคำก่อนก่อน